ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ฟินแลนด์ คือแดนความสุขจริงเหรอนะครับ โอเค ก็ keyword ก็มีสองคำคือฟินแลนด์ประเทศฟินแลนด์แน่นอนนะฮะแล้วก็ความสุขแล้วก็จริงไหมหรือจริงเหรอ โอเค ประมาณนี้ แต่ก็ตอบได้เลยนะว่าจริง เพราะว่าเขาเป็นแชมป์เขาเรียกประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก หก ปีซ้อนมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูปีต่อไปว่ายังคงจะรักษาแชมป์ได้ไหม คราวนี้เรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็แน่นอนว่ามาจากการได้มีโอกาสฟัง เอ่อ อืม น่าจะฟังจากทางวิดีโอ Facebook นะฮะของ Standard The Standard แล้วกัน เป็นสิ่งที่เขาเอามาพูดคุยกัน ก็พอดีฟังแล้วก็จริงๆฟังหลายเรื่อง อันนี้ก็เรื่องนึงที่เตะแล้วก็เอ๊ะ แล้วก็เขาเรียกว่า ทัช แล้วกัน อย่างนั้นแล้วกันนะฮะ ว่า อ๋อ เขาเป็นประเทศที่มีความสุข ทำไมเนาะ เขาถึงเป็นประเทศที่มีความสุข แล้วเขาวัดอะไรกันยังไงบ้าง เราก็เลยอยากรู้ เราก็เลยฟัง พอฟังไปก็ยิ่งถึงบางอ้อว่า อืม มันมีนัยยะ มันมีความหลัง แบ็กกราวด์ อะไรอีกมากมาย ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันหรือแชร์กัน จริงๆ พอผมฟังแล้วดีเนี่ย ปกติผมก็จะแชร์ลงไปใน เอ่อ Facebook เลยนะฮะ หน้าส่วนตัว ว่า เออ อยากจะให้ใครได้มีโอกาสมาแวะฟังเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครไม่มีโอกาสวันนี้เดี๋ยวเราแชร์ให้ฟัง อันดับแรกของประเทศที่มีความสุขเนี่ย ก็จริงๆมันมีเกณฑ์การวัดมากมาย แต่ก่อนที่เขาจะมีความสุขขอบอกนิดนึงว่าเขาถ้านับถอยหลังไปอาจจะสัก เจ็ดสิบ ปีได้มั้งฮะ ที่แล้วเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความทุกข์มาก หรือมีความยากจนมาก จนถึงขนาดว่าไม่มีอาหารกินในประเทศและมีคนอดตายเป็นล้านคน ทั้งๆที่ประเทศเขาณปัจจุบันนะ มีคนอยู่น่าจะถ้าข้อมูลไม่ผิดนะฮะ ขอ ขออภัย ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็คือจำมา บางทีอาจจะมีสับสนบ้าง แต่คิดว่าไม่น่าพลาดก็คือเขามีคนอยู่ประมาณ ห้า ล้านกว่าคนนะฮะ ก็คือคนไม่เยอะก็จริง แต่จะเยอะจะน้อยมันก็มีความซับซ้อนของมันเอง มันมีปัจจัย มันมีบริบทในแต่ละอย่างที่ไม่มีง่ายและก็ไม่มียากนะครับ ฉะนั้นแล้วไม่ได้เอาเป็นเงื่อนไขว่า เอ๊ะ ก็คนประเทศเขาน้อยนี่เขาเลยมีความสุข ไม่ใช่ เขาก็เคยมีความทุกข์มาก่อน เขาก็เคยมีการบริหารจัดการที่ไม่โอเคมาก่อนนะฮะ แต่นั่นคืออดีตและเขามีความทุกข์อยู่อย่างนั้นเป็นสิบสิบปี จนวันนี้เขาพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ เราต้องเรียนรู้ เราต้องถอดบทเรียนมานะฮะ เมื่อไม่ใช่ศึกษาเฉพาะทั้งประเทศ ศึกษาในชีวิตของแต่ละคนด้วย โอเค กลับมาที่เกณฑ์การวัดเนี่ย เท่าที่เขาเล่าเนี่ย ก็คือพื้นฐานเลยก็คือ จี ดี พี ก็คือรายได้ ต่อคนต่อชาติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่าเอ๊ะมันมีรายได้ที่ดีไหมมีสวัสดิการที่ครบครันพร้อมที่จะทำ support คนไหมตั้งแต่เกิดยันตายเหมือนคุ้นๆไหมเหมือนกับนโยบายของบางพรรคเนาะที่สวัสดิการรัฐที่ตั้งแต่เกิดยันตายแต่มันต้องทำได้จริงเนาะแล้วก็ทุกอย่างอะฮะตั้งแต่เกิดยันตายเอางี้ดีกว่าเอาแบบว่า short ๆเลยแล้วกันพูดง่ายๆว่าเขาก็พยายามบริหารจัดการ ที่ทำให้ออกมาดีที่สุด นะฮะ คือพูดง่ายๆว่ามันมีเกณฑ์วัดแล้วกันไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆไอ้ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกถ้าง่าย ใครก็อยากจะเป็นเนาะประเทศที่มีความสุขแต่ว่าในระหว่างเดียวกันที่มันเป็นตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยแล้วพอไปมองในมุมกลับกันไปถามคนในประเทศก็มีหลายอย่างที่เอ๊ะต่อเหมือนกันก็คือมีคนหลายคนในนั้นเขามีความกดดันว่าประเทศเขาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นในมุมมองของคนต่างชาติแล้วเขารู้สึกว่าเขาอึดอัด เขาอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวอันนี้ไปถามในมุมมองบางคนแต่อยากจะบอกว่าเวลาคนตัดสินเนี่ย ตัดสินอะไรสักอย่างหรือ สรุปอะไรสักอย่างเนี่ยมันเกิดจากประชาธิปไตยหรือมันเกิดจากคนหมู่มากเราเอาคนหมู่มากมาจับไม่ได้คนหมู่น้อยแต่บางทีเราก็ต้องไปฟังเสียงสะท้อนจากคนหมู่น้อยบ้าง อันนั้นคืออันแรกที่ไปสอบถามคนคนเขาก็ มีความเขาเรียกว่า ยึดโยงกับประโยคที่ว่าความสุขมากๆเนี่ยมันทำให้เขากดดันและอันที่สองที่แปลกใจก็คือว่าเขา เป็นประเทศอันดับที่ยี่สิบสี่ที่มีคนฆ่าตัวตายท่าทางจะเยอะเท่าประเทศญี่ปุ่นเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะข้อมูลจริงๆตอนแรกผมก็อาจจะเข้าใจข้อมูลผิดว่าตอนแรกคิดว่าคนประเทศญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ย top three ด้วยซ้ำแต่จริงๆเขาเป็นอันดับที่ยี่สิบสี่ที่มีคนฆ่าตัวตายมากสุดคิดว่าเวลาเราทำ rate คน ฆ่าตัวตายหรือคนรวยหรืออะไรเนี่ยมันน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรเป็น rate ที่ใช้กับประชากรด้วยประชากรมากประชากรน้อยต่อประชากรอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่แต่สรุปมันก็เห็นอีกมุมมองหนึ่งว่าประเทศที่เรามองว่าเป็นประเทศที่ดูมีความสุขที่สุดในอีกมุมหนึ่งเขาก็มีด้านมืด อีกด้านหนึ่งเช่นกันฉะนั้นสุดท้ายก็อย่างที่เคยบอกอย่างที่เคยคุยกันว่าทุกอย่างเรามองไปมันมีสองด้านเราต้องมองให้ครบสามร้อยหกสิบองศา เราอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอยู่ด้านไหน แล้วจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องไปแช่อยู่ด้านนั้นนานอย่างสมมุติว่าเรามีความสุขเราก็อย่าไปแช่อยู่นานเดี๋ยวมันจะเคยตัวในระหว่างเดียวกันที่เรามีความทุกข์เราก็สลัดความทุกข์ออกมาให้เร็วทำให้เราสร้าง balance เหมือนเดิมนะครับเรามาสร้าง balance ด้วยกันเราอาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุด ในโลกแต่เราก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นทุกวันนะครับ